คือแฟนหนูอะพอกินหอยนางรมอะก็ไม่ค่อยได้นอนกันเลย
เอาจริงเหรอ
ใช่ค่ะไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ว่าอันนี้คือเอามาไว้ในนี้เลยเหรอ
พี่พีทมีมาให้คิวด้วยวันนี้
เอาไว้ในนี้เลย
อุ้ยตายแล้วไม่ได้นอนเพิ่มไปอีก
เดี๋ยวเอาไว้ที่นี่เลยใช่ไหมพี่พีทไม่ไม่เอากลับ
<laughs> ไม่เอากลับฮะเดี๋ยวฝากไว้ให้เลย
อุ้ย
คนที่สามต้องมาแหละ
โอ้ยต้องไปเที่ยวก่อนต้องไปเที่ยว
ว้า ย
<laughs>
ปารีสโตเกียวหรือใดๆเสร็จแล้วก็เป็นน้องชื่อนั้น
เออน้องปาลี
เออ เออใช่ ใช่
ราคาพี่พีท
ใช่คืออย่างนี้ส่วนผสมของมันเนี่ยก็จะมีเอ่อหอยนางรมจากญี่ปุ่นใช่ไหมถั่งเช่าจากทิเบตนะครับแล้วก็โสมเกาหลีแล้วก็
ค่ะ
zinc แล้วก็ L-arginine นะครับ L-arginine แล้วก็เห็ดหลินจือ
อืม
เอ่อกระชายดำโกจิเบอรี่
ค่ะ
และวิตามินซีซึ่งส่วนผสมทั้งหมดของมันเนี่ย
ค่ะ
ทำเอ่อมันไม่มีพิษร้ายเลยแล้วที่สำคัญเนี่ยปกติเนี่ยถ้าในการของการที่เรา จะทำให้ผู้ชายแข็งแรงโดยเฉพาะในเรื่องของวงเล็บคือเรื่องเพศเนี่ย
ค่ะ
เขาจะพูดเราเคยในทำอะไรก่อนเนี่ยเราจะได้ยินคำว่าไวอาก้าใช่ไหมแต่ไวอาก้าเนี่ย
ค่ะ
ทานนานๆพี่พีว่ามันเป็นส่วนผสมที่เกิดขึ้นจากจากเคมีที่ทำให้มันมีสมรรถนะแบบนั้นคราวนี้ในแมนโดเนี่ยเราไม่ใส่ไวอาก้า
อืม
นะครับเราใช้สารสกัดทั้งหมดที่พี่พีเพิ่งบอกไป